ร้อยละห้าสิบนะคะของอัตราค่าจ้างที่ส่งเงินสมทบ
ครับ อื
นะคะ
มๆ
แล้วแต่ถ้าไม่หามีใบรับรองแพทย์อีกเราก็จะจ่ายให้อีกนะคะครั้งหนึ่งไม่เกินเก้าสิบวันปีหนึ่งรวมๆกันแล้วไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ
แต่ถ้าท่านใดเป็นโรคเรื้อรังนะคะ
อืมครับ ครับ
โรคเรื้อรังก็จะได้สามร้อยหกสิบห้าวันนะคะ
นี่มันปีหนึ่งเลย <chuckles>
คือไม่เกินก็ปีหนึ่งเป็น
ค่ะใช่ค่ะปีหนึ่ง
เออ
โรคอะไรครับปี
โรคเรื้อรังก็จะมีนะคะเป็นโรคเช่นโรคมะเร็งนะคะโรคไตวายเรื้อรัง
ค่ะ อ
อืม
ธรรมดานะคะ
ืม
เอชไอ วี
ถ้ามีใบรับรองแพทย์รองรับว่าต้องหยุดงานเกินหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ
ครับ
หารือมานะคะที่ยื่นเรื่องไปที่สำนักงานประกันสังคมสำนักงานประกันสังคมก็จะดูว่าถ้าเข้าข่ายเป็นกรณีโรคเรื้อรังมีใบรับรองแพทย์รองรับ
ครับ
นะคะก็จะจ่ายให้ไม่เกินสามร้อยหกสิบห้าวัน
เอ๊ะ ใน
อ๋อ
ค่ะ
กรณีแบบนี้เนี่ยค่ะ โรค สมมุติว่าเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วัน
ค่ะ
บริษัทยังให้ทำงานเหรอคะ?
ส่วนใหญ่นะคะบริษัทเขาก็จะให้ทำงานต่อไปนะคะยกเว้นแต่ถ้าบริษัทจะให้ออก
อืม
ครับ
ถ้าบริษัทให้ออกเนี่ยก็จะต้องเป็นกรณีที่ว่าอาจจะต้องจ่ายเงินค่าชดเชย
ค่ะ
ถ้าลูกจ้างเจ็บป่วยทำงานไม่ได้
อืม ครับ
นายจ้างก็อาจจะให้ออกแล้วก็จ่ายค่าชดเชยให้ถ้าออกไปแล้วลูกจ้างผู้ประกันตนท่านนั้นแนะนำให้สมัครมาตราสามสิบเก้าต่อนะคะจะได้สิทธิ์ต่อเนื่องนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อา
ของมาตรา สามสิบเก้า ก็จะได้สิทธิ์เหมือนกัน
ใช่
ค่ะใช่
นะครับ
ในเรื่องของการรักษาพยาบาลทุกอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่เป็นกรณีที่เบื้องต้นว่าทุกท่านจะต้องทราบแต่อีกลึกๆก็คือว่าเราจะมีอวัยวะเทียมและอุปกรณ์ในการรักษาโรคมาด้วยนะคะถ้าว่าคนไข้หรือผู้ประกันตนส่วนใหญ่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วบางครั้งจำเป็นที่จะต้องใช้อวัยวะเทียมหรืออุปกรณ์ในการรักษาโรคสิ่งเหล่านี้สามารถเบิกได้
อืม เช่นอะไรบ้าง
ครับ
ค่ะถ้าเข้าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์มีการผ่าตัดต้องใส่น็อตสกรูเพลทอะไรในร่างกายของเรากระดูกหัก
อะคะ? อ๋อขาหักต้องดาม
ค่ะ นะคะต้องใส่เหล็กดามอะไรพวกนี้โรงพยาบาลตามบัตรสามารถเบิกเงินจำนวนนี้จากสำนักงานประกันสังคมได้ผู้ประกันตนไม่ต้องจ่าย
เออ
ครับ
ค่ะ
หรือถ้าถ้าผู้ประกันตนขาหักอุบัติเหตุใช่ไหมคะจำเป็นต้องใช้ไม้ค้ำยัน
อืม
ไม้ค้ำยันนั้นก็มาเบิกค่าไม้ค้ำยันจากสำนักงานประกันสังคมได้ตามเรทที่เรากำหนด
ค่ะ
หรือใส่เลนส์แก้วตาเทียมนะคะเป็นต้อหินต้อกระจกจำเป็นต้องใส่เลนส์แก้วตาเทียมไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์นะคะ
ครับ อืม
โรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์จะเบิกเลนส์แก้วตาเทียมจากสำนักงานประกันสังคมข้างละ สี่พัน บาท
อืม
ครับ
นี่คืออวัยวะต่างๆที่เราจะดูแลผู้ประกันตนนะคะ
อันนี้ก็ ค่ะโรคที่เห็นเป็นกันเยอะ
อืม
ๆ เนี่ย อย่างเช่น เอ่อ คนที่ทำงานไปนาน ๆ ส่วนมากจะเป็นพวกกระดูก พวกหลัง
ค่ะ
ครับ
อย่างหมอนรองกระดูกแบบเนี้ย สามารถผ่าตัด ส เสริมน็อต หรือว่าอะไรยังไงได้ไหมคะ อย่างโรคนี้?
ถ้า กระดูกสันหลังเคลื่อนทับเส้นประสาทใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะส่วนใหญ่โรงพยาบาลก็ครั้งแรกอาจจะให้ยาทานก่อนนะคะทำกายภาพบำบัด
อืม
ครับ
ถ้าไม่หายต้องมีการผ่าตัดจัดกระดูกอะไรก็ตามเข้าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์ไม่ต้องเสียเงินเลย
อืม
ได้หมดเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
แนะนำนะคะทุกครั้งที่มีการเจ็บป่วยนะคะผู้ประกันตนทุกท่านเข้าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์หรือโรงพยาบาลเครือข่ายก่อนให้แพทย์ทำการรักษาอย่าไปสถานพยาบาลอื่นนะคะ
ค่ะ
ครับ
ใครแนะนำมาว่าโรงพยาบาลนี้ดีไปรัก ไปรับการรักษานะคะ เมื่อเกิดค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้รับเงินคืนจากสำนักงานประกันสังคม เพราะว่าเรามีบัตรรับรองสิทธิ์ต้องเข้าโรงพยาบาลตามบัตร
อืม
ครับ
กรณีที่ไม่เข้าโรงพยาบาลตามบัตรรับรองสิทธิ์เราให้ได้แค่สองกรณีเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
คือกรณีประสบอันตรายกับกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉิน
อื
อา ประสบ
นะคะ
ม
อันตรายก็พวกอุบัติเหตุ
ครับ
ค่ะนะคะถ้าเป็นเช่นว่าคุณกอไก่เป็นผู้ประกันตนของเรามีบัตรโรงพยาบาล
เออ
A ไปประสบอันตรายถูกรถยนต์ชน หน้าโรงพยาบาล A ซึ่งเลือกไว้เลย ก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
ครับ
A จะได้ไม่ต้องเสียเงิน แต่ถ้าไปประสบอันตรายที่ไกลไปนะคะ
ค่ะ
โรงพยาบาล A อยู่ไกลไปต้องเข้าโรงพยาบาล B
ครับ
ค่ะ ก็เข้าโรงพยาบาล B ได้ก็นำสามารถนำใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลมาเบิกกับเราได้
ครับ
ก็ต้องเน้นว่าค่ารักษาพยาบาลที่จะเบิกคืนได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ต้องดูว่าเขาเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลหรือโรงพยาบาลเอกชน
ครับ
อืม
เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายคืนไม่
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ครับ
ถ้าเป็นค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ จ่ายคืนหมดเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลภาคเอกชนจ่ายตามเรทที่ประกันสังคมประกาศกำหนด
ครับ
อืม
แล้วเรามีกำหนดเวลาด้วยว่าถ้าเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลที่ไม่ใช่โรงพยาบาลตามบัตร
ค่ะ
ครับ
เป็นกรณีประสบอันตรายนะคะ หรือเป็นกรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ เราจะได้แค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
นะคะ ไม่ใช่นอนนานยาวไปนะคะ
ครับ
อา มีสายจากทางบ้านนะคะ
มีสายเข้ามาครับ
ค่ะ
จากกรุงเทพมหานครค่ะ คุณวราพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
เชิญค่ะ
พอดีเคยติดต่อไปสองครั้งแล้วนะคะ พอดีนายจ้างไม่ยอมไปจ่ายประกันสังคมอีกอะค่ะ
ค่ะ อืม มีการเข้าไปพูดคุยกันแล้วหรือยังคะ?
พูดคุยกันแล้วอะค่ะ แล้วเขาแล้วก็ทางประกันสังคมส่งส่งจดหมายมา แล้วเขาก็ไปประนอมหนี้แล้วเขาก็ไม่ไปยอมจ่ายอะค่ะ
เออ
อ๋อ
คือ
นายจ้างค้างหนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเคยติดต่อมาแล้ว ประกันสังคม
อืม
เอ่อ มีการพูดคุยเบื้องต้น คือส่งจดหมายมาเตือนแล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ยอมจ่ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแล้วตอนนี้ทางเอ่อทางผู้ประกันตนเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรที่ต้องใช้สิทธิประกันสังคมหรือเปล่าคะ
ตอนตอนนี้มีเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะ เมียเมียเขาคลอดลูกก็เบิกไม่ได้อะค่ะ เขาต้อง
อ๋อ
อ๋อ
เอาใบอะไรประนอมหนี้อะไรหนูก็ไม่เข้าใจอะค่ะ
ค่ะ คุณวราพรนี่คือเพื่อน ๆ อีกกว่า สามสิบ คนถูกต้องไหมคะ?
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ตอนเนี้ยเหมือนเขา
เออทั้ง เพื่อนอีกเยอะ
อืม
บีบให้ออกกันไปหมดแล้วอะ
เลย
อื
ค่ะ
อืม ๆ
ค่ะ
ม
ครับ เงินเดือนนี้เขายังจ่ายอยู่ใช่ไหมครับ?
ยังไม่จ่ายจ่ายแบบ
ยังไม่จ่ายด้วย
โอ้โฮ
สองพันสาม
โอ้ไม่จ่ายด้วย
นะครับ
ยาวเลย
พันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เคยมีใบเอ่อใบเปย์สลิปหรือว่ามีรายงานเอ่อเอกสารเกี่ยวกับการจ่ายค่าจ้างเก็บไว้บ้างไหมคะ
มีมีมีเป็นสลิปอะค่ะแต่ว่าไอ้เป็นสลิปแบบไอ้พนักงานด้วยกันเนี่ยเขาจะออกให้แต่ว่าคือจ่ายไม่เต็มไงคะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อครับ
แต่คือในสลิปเนี่ยออกเต็ม แต่เงินที่จ่ายจ่ายไม่เต็ม
ค่ะ ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
ครับจ่ายไม่
มีอย่างงี้ด้วย
ค่ะ
เต็มแล้วในสลิปเองเนี่ยมีบอกด้วยหรือเปล่าครับ หักประกันสังคม
หักค่ะหัก
อ่า
หัก
ยังหัก
อืม
เก็บเก็บใบสลิปนั้นไว้นะคะ
อยู่
ถ้าเกิดมี
ค่ะ
การใช้สิทธิประกันสังคมอะไรก็ตามนะคะ แล้วปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ประกันสังคมตรวจสอบแล้วว่านายจ้างค้างหนี้นะคะ ยังไม่จ่ายเงินสมทบ
ค่ะ
สิทธิประโยชน์อาจจะไม่เกิดขึ้นเนื่องจากเงื่อนเวลามันขาดหายไป ก็สามารถนำเอกสารใบเอกสารการจ่ายเงินค่าจ้างใบเปย์สลิปนะคะพวกต่างๆเหล่านั้น หรือถ้ามีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะ ก็เอา book bank ไปให้ทางสำนักงานประกันสังคมเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูว่ามีการจ่ายเงินค่าจ้างหักเงินประกันสังคมจริงนะคะ ถึงแม้นายจ้างจะไม่ส่งเงินสมทบนะคะสำนักงานประกันสังคมก็ เอ่อให้ถือเสมือนว่านายจ้างส่งแล้วนะคะสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ลูกจ้างพึงมีพึงได้ก็จะมีตามสิทธิ์เลยค่ะ
สิทธิ์เกิด อ่าก็คือสิทธิ์เกิดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ส่วนหนี้ต่างๆนั้นเดี๋ยวสำนักงานประกันสังคมก็จะไปตามหนี้เงินสมทบเราจะมีเจ้าหน้าที่ตามหนี้เงินสมทบนะคะ
ครับคุณรุจิราฮะอ่าอ่าจิราพรฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของเงินเดือนนี้อันนี้ต้องไปร้องที่อีกกรมหนึ่ง
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นเรื่องเงินเดือนต้องไปร้องที่กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานว่านายจ้างค้างหนี้เอ่อค้างเงินค่าจ้างหรือว่าจ่ายเงินค่าจ้างไม่ครบเต็มตามที่ตกลงกันไว้นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วอย่างเพื่อนของคุณวราพรเนี่ยเขาบอกเพื่อน
ค่ะ คลอดลูก
เอ่อคลอดลูก
ค่ะ
อย่างนี้ก็เบิกไม่ได้ทำยังไงอะคะ
เบิกเอานำใบเปสลิปไปนะคะมีใบเปสลิปเอ่อ
ไม่ได้
ก็คือเอาสลิปเงินเดือนอ่า
ค่ะมีไหมคะถ้ามีนำไปให้เจ้าหน้าที่เขาดูนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่นายจ้างค้างหนี้นะคะมีการหักเงินค่าจ้างไปแต่ไม่นำส่งนะคะมีหลักฐานว่ามีการหักประกันสังคมมีการจ่ายเงินค่าจ้างนำหลักฐานนั้นไปให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีคลอดบุตรให้ค่ะ
ค่ะเออจะติดต่อสอบถามจริงคือว่าพอดีพนักงานอ่ะมันเหลือไม่มากแล้วเหมือนเขาบีบให้ออกอย่างเงี้ยค่ะแบบไม่จ่ายเงินเดือนคุณจะออกก็ออกไปอย่างเงี้ยค่ะเราจะ
อืมอืม
อืม
ได้สิทธิ์อะไรไหมคะแบบเราจะลาออกเนี่ยเราจะได้สิทธิ์อะไรบ้างไหมคะ
อืม
จะได้ประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานนะคะถ้าลาออกนะคะก็ได้
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วันนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดถูกเลิกจ้างนะคะโดยที่ไม่มีความผิดนายจ้างให้ออกจากงานเพราะนายจ้างจะให้จะปิดกิจการหรืออะไรก็ตามนะคะนะคะก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ วันต้องดูดีๆว่าที่นายจ้างบีบนั่นนะเขาบีบยังไงนะคะเขากดขี่หรือว่าเขาใช้ขั้นตอนอย่างไรก็ฟ้องกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานได้นะคะ
เขาบีบคือไม่จ่ายเงินเดือนไงคะ
อ
อ๋อ
แบบ
ครับ
อืมอืยู่
ม
แบบคุณจะไปฟ้องก็คุณก็ไปฟ้องเอาอะไรอย่างเงี้
เขตไหนคะ
บางกะปิ
ยค่ะ
อยู่
ค่ะเขตนี้
ครับ
บางกะปิไปที่สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานที่เขตบางกะปิเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะไปดูให้นะคะ
ค่ะ
ครับคุณวราพรนี่ส่งเงินประกันสังคมมานานหรือยังครับ
อ๋อเป็นของแฟนนะคะนานแล้วค่ะประมาณสิบสี่
อ๋อ
ครับ
สิบห้าปีแล้วค่ะ
โอ
ครับครับในส่วนของเพื่อนที่จะที่เรื่องของคลอดบุตรนี่เขาส่งมานานหรือหรือเปล่า
้
เขาส่งประมาณสิบปีแล้วค่ะแต่
โอ้
สิบปี
ค่ะ
ระยะหลัง
โห
ครับ
นี้เจ้าไอ
ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นปัญหาที่นายจ้างละ
เจ้าของบริษัทไม่ส่งมาประมาณสิบห้าเดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
อืม
ก็เอาเอกสารการจ่ายเงินค่าจ้างไปให้เจ้าหน้าที่ประกันสังคมเขาดูนะคะ
ค่ะ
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 มีความคืบหน้าไงแจ้งมาด้วยนะคะ คุณวราพร
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือคุณวราพรเนี่ย คุณเอ่อศิราพรนะเคยโทรมาแล้ว
อืมค่ะ
แล้วก็บอกติดต่อประกันสังคมแล้วรวมตัวกันไปก็แล้วนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
นายจ้างก็ยังไม่จ่าย
ก็คือนายจ้าง
ไม่จ่าย
อ่ะ
ไม่มีเงินนั่นแหละเขาไม่มีเงินก็ไม่มีเงินจ่าย
อืม
อ้าว แล้วยังไงอ่ะ
อืมก็ประประนอมหนี้เนี่ยก็คงจะ
คนทำงานก็ต้องจ่ายเขา
ให้และให้รับสภาพหนี้ไว้แล้วก็
อ่ารับสภาพหนี้
เออ
จ่ายเงินเป็นงวดเป็นเดือนพอนายจ้างมีเงินก็มาจ่ายเป็นงวดเป็นเดือนถ้าหนังสือรับสภาพหนี้ก็สามารถที่จะระบุแจ้งชัดได้ว่าผู้ประกันตนแต่ละท่านนั้นมีสิทธิ์ที่จะได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีที่ตนต้องการอย่างเช่นน้องที่คลอดลูกนะคะเขาจะได้ตรวจสอบดูว่า
ครับ ครับ
นายจ้างมารับสภาพหนี้มีชื่อเขาเป็นลูกจ้างอยู่
ค่ะ
ครับ
นะคะในหนี้ที่นายจ้างยังไม่ชำระมีชื่อน้องเขานะคะทางเจ้าหน้าที่ก็จะจ่ายเงิน
อืม
กรณีคลอดบุตรให้นะคะ
ครับกรณีคลอด
อืม
ค่ะ
บุตรเนี่ยมันต้องมีประโยชน์ที่จะได้เนี่ยต้องส่งประกันสังคมกี่เดือนหรือเปล่าครับ
เจ็ดในสิบห้าเดือน
เจ็ด
อ๋อ แล้วอย่างงี้
ค่ะ
อืม
นายจ้างหักทุกเดือนแต่ไม่
อืม
ครับ
ไม่ส่งให้
ไม่ส่ง ถ้านายจ้างหักไม่ส่งทางกฎหมายคุ้มครองเอ่อกฎหมายประกันสังคมก็ถือเสมือนว่ามีการจ่ายเงินสมทบแล้วนะ
อืม
ครับ
คะลูกจ้างจะได้สิทธิประโยชน์เต็มที่ตามกฎหมายกำหนดไว้ค่ะ
ครับอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
พอ พอประนอมหนี้แล้วเนี่ย ถ้านายจ้างเองไม่จ่ายอีก อันนี้จะทำยังไงต่อครับ เพราะว่ารู้สึกว่าทางลูกจ้างเนี่ยจะได้รับผลกระทบ
อืม ถ้าสัญญาเราจะให้ทำหนังสือรับสภาพหนี้ถ้านายจ้างไม่ไม่ยอมมาจ่ายหนี้ตามที่กำหนดไว้นะคะก็จะมีหนังสือเตือนไปนะคะให้มาชำระภายในสามสิบวันจากนั้นเราก็จะมีคำสั่งไปและอาจจะมีการยึดอายัดทรัพย์ในภายหลังได้นะ
ครับ อืม
ค่ะ
คะ
ครับ
ค่ะถ้าอย่างไรนายจ้างถ้าได้ดูรายการนี้ก็ไปชำระหนี้ตามงวดที่ประนอมไว้นะคะ
อืมไม่รู้ว่าจะได้ชมหรือเปล่านะคะ
ครับ
แต่ว่าในกรณีที่หนักขึ้นเนี่ย
ค่ะ
พอประนอมแล้วก็ยังไม่จ่ายประกันสังคมจะทำยังไงกับนายจ้าง
ยึดอายัด
ยึดทรัพย์
แบบนี้คะ
ทรัพย์ค่ะทั้งยึด
อืม
อืม
ทั้งอายัดถ้ามีบัญชีในแบงค์นะคะเราก็จะไปอายัดบัญชีไว้แล้วก็ถ้ามีทรัพย์สินอะไรที่จะยึดนะคะเราก็จะยึดมา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราพูดคุยกันไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนในกรณีเจ็บป่วยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีคำถามนะคะไม่ว่าจะเป็นคำถามเรื่องอื่นอย่างคุณวราพรหรือว่าคำถามเรื่องของการเจ็บป่วยก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ หมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวทีมงานขึ้นหน้าจอให้ตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ